ต่อตรงนี้นะครับ ทั้งที่ มี COP ค่อนข้างต่ำเนี่ย วัฏจักรแก๊สเนี่ยก็ยังมีข้อดีที่ต้องการเนี่ยอยู่อีก2ประการนะครับ โอเคนะประสิทธิภาพมันอาจจะต่ำนะครับแต่ว่ามันมีข้อดีอยู่2ประการ ที่สำคัญเนาะ หนึ่งคือมัน ง่ายนะครับ ส่วนประกอบมีน้ำหนักเบานะครับ ซึ่งทำให้มันเหมาะสมกับการที่จะไปใช้ทำความเย็นบนเครื่องบินนะครับ แล้วก็นี่คือประเด็นแรกผ่านไปเนาะ ง่ายเบานะครับเหมาะกับการใช้บนเครื่องบินนะครับ และ2และ2นะครับ ก็มันสามารถ เอาไปเกี่ยวข้องกับ regeneration ได้นะครับ ซึ่งมันก็ ไป อะไรทำให้มันเหมาะสมนะครับสำหรับ การเอาไปทำเป็นกระบวนการ ทำให้ก๊าซมันเป็นของเหลวหรือว่าการใช้งานใน ความเย็นต่ำมากๆในย่านไครโยจีนิกนะครับ ระบบทำความเย็นในเครื่องบินเนี่ยนะครับที่เป็นระบบแบบเปิดนะก็แปลว่ามันไม่ใช่วัฏจักรปิดที่แบบสารทำงานมี ก้อนเดียวแล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นทำความเย็นแบบเปิดดูดลมภายนอกเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปนะครับเดี๋ยวอ่านย่อหน้านี้จบก่อนนะค่อยไปดูรูปนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันแสดงอยู่ในรูป 11-20 นะครับ แล้วก็นี่คำอธิบายแล้วมั้งเนี่ย อากาศบรรยากาศนะครับจะถูกอัดด้วยคอมเพรสเซอร์นะครับ ทำให้เย็นลงด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เอาไปขยายใน turbine นะครับได้งานออกมา ส่วนอากาศ เย็นที่ออกจาก turbine นี้แหละที่วิ่งเข้าไปใน cabin วิ่งเข้าไปใน ห้องโดยสารบนเครื่องบินนะครับเดี๋ยวไปดูที่ว่า รูป 11-20 หน้าตาเป็นยังไงนะครับเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลอง อธิบายที่รูปอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ